ครูแอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเจอกันในคลิปที่สามนะคะ บทที่เราจะเรียนนะคะก็คือการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนสิบค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพม้าไหมคะ เรามานับม้าในคอกกันนะคะว่ามีกี่ตัว นับพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ม้าในคอกมีสิบตัวใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก คือเลขสิบอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เลขสิบไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือสออีบอสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วลากเส้นตามรอยประเพื่อฝึกเขียนตัวเลขค่ะ ตัวเลขอาราบิกนะคะ เราจะเขียนเลขหนึ่งอาราบิก โดยลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ตามลูกศร หนึ่ง สอง ตามด้วยวงกลมค่ะ จากข้างบนลงข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ต่อไปเลขหนึ่งไทยค่ะ เราจะเริ่มตรงกลาง โดยม้วนหัวเป็นวงกลมก่อนนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ เลขศูนย์ไทย เราก็จะลากจากข้างบนลงมาข้างล่างเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ทำได้ไหมคะ หน้าต่อไปค่ะ ในรูปภาพจะมีจำนวนผักและผลไม้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นรูปภาพอาหารสัตว์ที่มีจำนวนสิบใส่ตะกร้าค่ะ อันแรกนะคะ เรามานับใบผักใบคะน้ากันนะคะ ว่ามีกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบคะน้ามีห้าใบใช่ไหมคะ เราก็จะไม่โยงเส้นนะคะ ต่อไปนับแตงโมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แตงโมมีสามชิ้นค่ะ ถั่วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถั่วมีสิบเมล็ดพอดีค่ะ ลากเส้นลงมาเลยนะคะ ต่อไปแตงกวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แตงกวามีสิบลูกพอดีค่ะ ลากลงมาเลย กล้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กล้วยมีสิบผลค่ะ แครอทค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แครอทมีแค่สี่ผล เราก็จะไม่ลากเส้นมาที่ตะกร้านะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนตัวเลข แสดงจำนวนสิบค่ะ อันแรกนะคะ คือเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เลขสิบอาราบิกค่ะ ต่อบรรทัดต่อไปเลขสิบไทยค่ะ บรรทัดต่อไป เลขสิบตัวหนังสือค่ะ สออีบอสิบค่ะ นักเรียนเติมให้ครบเลยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนระบายสีนกจำนวนสิบตัว นกในรูปภาพนะคะ เรามานับกันนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราระบายแค่สิบตัวนะคะ อีกสามตัวเราไม่ต้องระบายนะคะ เพราะมันมีทั้งหมดสิบสามตัวค่ะ ต่อไปก็เขียนแสดงตัวเลขจำนวนสิบเหมือนเดิมค่ะ เลขสิบอาราบิกค่ะ เลขสิบไทยค่ะ และตัวหนังสือนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนรูปภาพ แล้วเติมตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการทบทวนตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบเลยนะคะ รูปแรกมีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็หนึ่งอาราบิก หนึ่งไทย หนึ่งตัวหนังสือค่ะ รูปที่สอง หนึ่ง สอง สองอาราบิก สองไทย สองตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามอาราบิก สามไทย สามตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อาราบิก สี่ไทย สี่ตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอาราบิก ห้าไทย ห้าตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอาราบิก หกไทย หกตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอาราบิก เจ็ดไทย เจ็ดตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอาราบิก แปดไทย แปดตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอาราบิก เก้าไทย เก้าตัวหนังสือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบอาราบิก สิบไทย สิบตัวหนังสือค่ะ เป็นยังไงคะ สำหรับบทนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ รู้จักตัวเลขฮินดูอาราบิก ศูนย์ถึงสิบ ตัวเลขไทย ศูนย์ถึงสิบ ตัวหนังสือ ศูนย์ถึงสิบ ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดหน้า ยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนระบายรูปสัตว์ที่มีจำนวน สิบ ค่ะ แล้วเขียนแสดงตัวเลขด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ หน้า ยี่สิบสี่ ให้นักเรียนนับจำนวนรูปภาพแบบที่ครูแอนเพิ่งพานับไปเมื่อกี้ แล้วเติมตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ โดยเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ มี ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ครูแอนจะไม่ได้ทำเฉลยให้นะคะ เพราะเราจะมาเฉลยพร้อมกันในห้องนะคะ สวัสดีค่ะ